นี่
เป็นพระ
จุงกระจุงกระแบบบองประโอนกรุบกรุบคเนียซัมไซ อ่าสวัสดี พบกับช่องช่างเดี่ยว
อ๋อ
channel นะครับ สวัสดีวันนี้มีโอกาสมาตัดผมแล้วครับ หลังจากที่ลุยงานมาอย่างหนักเกือบสามอาทิตย์ เป็นคนป่าอยู่บ้านคนบุญนะครับ นี่คือช่าง ช่างช่างประจำตัวนะครับ ช่างชื่อว่าไหนๆเนาะครับ
อืม
ชื่อว่าไหนๆชื่อเจ้านะ
จะคือก็ว่าแล้วอาจจะ
ชื่ออัศวิน
เอออัศวินนั่น
นามสกุลไหนๆนะ
เออ อัศวินอันนั้นคือนี่บอก
ร้านอยู่ไสนี่ครับ
หน้าโรงเรียนห้วยปะใย
หน้าโรงเรียนมัธยายของ ตัด อาทิตย์หนึ่งตัดจากมือ
เดือนหนึ่งสิบวัน
เดือนหนึ่งสิบวันไม่
อาทิตย์ละครั้ง
เอาคือว่าไปนั้น คือว่าไปนั้นครับ
อาทิตย์ละครั้งคือว่า
เหตุผล
เราเยอะเกิน
เหตุผลเด้
ธุรกิจเยอะ ธุรกิจอัน จับแก้วจับขวด
อืมเมา อืม แล้วอัน ช่างนี่มีลูกมีเมียแล้วบ่ครับ
ยังไม่มีเลยโสด
อืมบ่ได้หมายปองไผว่าในอยู่นั่น
โสดบริสุทธิ์
หึ ช่างบ่ได้หมายปองไผบ่ครับ
บ่ได้หมายเลย
ในบ้านหัวไปใหญ่นี่บ่มีไผถึก
บ่มีใครเลยนะวะ
ถึกอกถึกใจแน่บ่ครับ
เออถูกใจแต่เขาไม่ถูกใจด้วย
ฮะ อ๋อเขาบ่มักเฮาบ่หรือว่าแนวใด
เออเขาบ่มักเฮา
อืม
ให้เฮามักเขา
อ่า ตะกี้ตัดอยู่ไสครับตะกี้
โอ้อยู่ในเมือง
อืม ตัดอยู่ในเมืองเนาะ
อยู่ในเมือง
อืม
ในเมืองอยู่ราชบุรี
อยู่ราชบุรี
เออยี่สิบปี
อยู่ราชบุรีจักปี
ยี่สิบปีเต็ม
อยู่ราชบุรีนะ
ยี่สิบปี
แล้วมันตัดอยู่ในเมืองสกลนี่นานบ่ครับ
ปีสามแปด สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี เป็นหยังคือย้ายออกมาอยู่บ้านนอกครับ
โควิด
โควิด
โรคโควิดเข้ามาก็เลยหยุดสต็อกปิดร้าน
อื ม อืม
ได้เยียวยาหมื่นห้าเดือนละห้าพัน ก็เลยไม่เข้าไปอีกเพราะเข้าไปลำบาก
อืมเดี๋ยวนี้ยังได้เงินเดือนนั้นนั้นอยู่บ่เยียวยาอยู่บ่
โควิด ได้สองร้อย
เดือนหนึงครับบ่
เออ
อืม
จากหมื่นห้ามาอีกเก้าพัน
อืม
เดือนละ เจ็ดพันแล้วก็อีกสองพัน
มื้อหนึงนี่ส่วนมากสิตัดจักหัว
สิบกว่าหัว
สิบกว่าหัวหัวจักบาท
หัวอยู่บ้านสี่สิบอยู่ในเมืองเจ็ดสิบ
อยู่บ้านเฮาสิบกว่าหัวนี่ มันก็สี่ร้อย
เออ
ตกไปห้าร้อยกว่าบาทเนาะมื้อหนึงทำงานเนาะ
ครับ
โอ้รายได้ก็ใช้ได้อยู่เด้
อืม
บ่มีไผมาเหลียวแลเลยบ่
บ่มีเลยจังหวะ
อ๋อ
ยังเฟซหาคน มาเยียวยาดูแล
อืม อืมมีเบอร์โทรบ่ครับเผื่อผู้สาวสนใจ
มี
บอกเบอร์โทรมาหนูครับ
เอาเลย
บอกมาหนู
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์สองเก้า สองห้าเก้า
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
ครับ
โทรได้เลย
เอาใหม่หนูครับ
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สองห้าเก้า
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
อืมครับ รู้จักบ่เขาถ่ายนี่สิเอาไปไสนี่
จักแล้วสิเลย
สิเอาไปลง YouTube เลยครับ
เออ คือแล้วนี่
อืม
ระดับฝีมือ
เพื่อ ผู้สาวเนาะอยากได้ช่าง เป็น อยากมีแฟนเป็นช่างตัดผมเนาะครับ
เออ
ก็ตามเบอร์โทรตามนี้ครับอ่าหนุ่มหล่อตัดผม
หนุ่มหล่อ
อัธ นิสัยดี แต่
ดีตอนไม่เมาตอนเมา
แต่เสียดายอยากเมาซะน้อยเนาะ
<laughs> ตอนเมาสุนัขวิ่งเจ้น
ครับปกตินี่ อาทิตย์หนึ่งนี่ปิดมื้อใด
ไม่มีวันปิดแต่ปิดเอง
แม่นบ่
วันศุกร์ก็ไม่ปิด
บ่เวลาเกิดลูกค้าเขามาหาแหม หยุดมื้อใดปกติตั้งมื้อหยุดไว้นะ
วันพุธอังคารพุธ
อังคารพุธอ๋อ
อังคารพุธ
อังคารพุธเนาะอืม
อังคารพุธ
มาหาอยู่หม้องใดหน้าโรงเรียนบ้าน
ห้วยปลาใหญ่
ห้วยปลาใยเนาะ
ห้วยปลาใหญ่โนนหอม
มาเลยที่เจอเลยอยู่ทุกมื้อแม่นบ่
อยู่ทุกมื้อ
อืม นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ